สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ขออนุญาตพูดจาภาษาควายหนึ่งคลิปนะฮะพอดี วันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาช่วยพี่ เอฟ ซี เปิดราคาควายพี่น้องครับเป็นควายสายสวยงามสายพัฒนานะครับวันนี้มีทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวนะครับ มีเพศเมียสามมีควายเผือกด้วยพี่น้องอย่างสวยเลยนะฮะแล้วก็มีอนาคตพ่อพันธุ์หนึ่งตัวนะครับเป็นลูกเบิ้มพันล้านด้วยตัวนั้นเดี๋ยวได้ดูนะครับเดี๋ยวได้ดู พิกัดควายอยู่ที่อำเภอบ้านโพนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้องครับ เบอร์โทรติดต่อ ตามที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยวันนี้ใครกำลังตามหาควายนะครับอยากได้ควายสวยๆอ่างใหญ่ๆหนาๆลึกๆวันนี้พลาดไม่ได้แน่นอนนะครับ เอาละครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเนื่องจากว่าเป็นการแบ่งเพราะฉะนั้นผมจะ present ก่อนแล้วก็บอกราคาตามทีหลังนะฮะ ครับผมตัวที่หนึ่งนะฮะเป็นเพศเมียนะครับ ควายตัวนี้นะฮะ สายมาจากทางอีสานครับผมนะครับเป็นควายสายอีสานนะฮะ เป็น แม่พันธุ์นะครับ ขนาด เรียกได้ว่าอ่างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ความลึกความหนาเนี่ยมาเต็มเลยพี่น้องนะครับ ตัวนี้เนี่ย ส่วนสูงนะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบสามครับวัดแล้วนะฮะก่อนที่จะมีการถ่ายทำ สถานะคือท้องว่างครับผมนะฮะลูกตัวล่าสุดเนี่ย คลอดออกมาแล้ว เผลอไปโดนอะไรกัดไม่แน่ใจพี่น้องครับเสียชีวิตนะฮะลูกของเขานะครับ ตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ยก็กลับสัตว์แล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ได้ผสมครับผม เอาละครับฟังราคาเลยนะฮะตัวนี้นะครับผม ราคาขายเลยครับผม เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องได้แบบนี้ไปหนึ่งตัวอ่าเดี๋ยวผมพาดู ตั้งแต่ช่วงท้ายเลยนะฮะเนี่ยครับผม ความหนาความอ่างความใหญ่ความลึก คือตัวนี้เลยนะครับกีบสวยด้วยนะครับผมกีบเท้าเนี่ยสวยใบหน้าก็บ่งบอกแล้วครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ นะฮะ ตาแต้มแก้มจ้ำครับผมคอ ใส่พวงมาลัยนะครับคออ่องนะครับผม แล้วก็สวมถุงเท้าสีขาวสี่ข้างเลยนะฮะ นี่คืออัตลักษณ์เบื้องต้นของควายไทยนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องครับโทรเข้ามาหรืออยากจะมาดูมาชมตัวจริง แอดไลน์สอบถามพิกัดเส้นทางได้เลยครับนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบสามครับสถานะท้องว่างมีลูกมาแล้วสามตัวครับผมตัวนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ เอาละครับตัวถัดมาอย่างที่ผมได้เรียนเมื่อต้นรายการเลยพี่น้องนี่คือ ควายสาวควายเผือกนะครับตัวนี้เนี่ย จุดเด่นเลยคือเผือกทั้งหมดพี่น้องครับไม่มีกระเลยนะฮะยกเว้นตรงจมูกมีนิดเดียวมีแต้มดำนิดเดียวเดี๋ยวได้ดูใกล้ๆนะครับผมแจ้ง ประวัติก่อนนะครับตัวนี้เป็นควายภาคตะวันออกเลยฮะ นะครับมาจากบางน้ำเปรี้ยวใกล้ๆนี่เองนะครับตรงนี้คืออำเภอบ้านโพนะนะครับผมได้แจ้งไปแล้วนะอ่า เนี่ยครับเป็นควายสาวนะครับผมตัวนี้ส่วนสูง ร้อยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าละครับ นะฮะหนึ่งร้อยสามสิบนี่บวกแน่นอนพี่น้องครับนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบนี่บวกแน่นอนแล้วก็เป็นสัตว์แล้วด้วยนะครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งฮะแต่ว่ายังไม่ได้ผสมครับวันนี้ พี่น้อง เอฟ ซี สามารถไปเลือกพ่อ ใส่ได้เลยนะครับ สายของเขาเนี่ยต้องเรียนตามตรงนะครับว่าไม่แน่ใจนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ก็ซื้อต่อเข้ามาเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นใครพี่น้องครับ แต่ว่าในเรื่องความสวยความครบ ของควายเผือกเนี่ยตัวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครับนะฮะถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่สวยแล้วก็ครบเครื่องเลยทีเดียวในเรื่องของควายเผือกนะฮะ เอาละครับตัวนี้ราคาขายนะครับผม หกหมื่นห้าพัน บาทครับ ควายสาวครับผมยังไม่เคยมีลูกมาก่อนเลยนะครับ ยังไม่เคยมีลูกมาก่อนจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างก็คือความอ่างความใหญ่พี่น้องครับความลึกนะฮะ วัวตื่นกล้องควายตื่นกล้องพี่น้องครับไม่เป็นไรแต่ว่าอยู่กับเจ้าของแล้วเนี่ยเชื่องมากครับนะฮะเชื่องมากๆเลยดูท่ายืนท่ายกนะครับเนี่ยฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอนาคตแม่บล็อกควายเผือก อีกหนึ่งตัวเลยครับผม ราคาขายนะครับผม หกหมื่นห้าพัน บาทอ่ะดูใกล้ๆนี่ครับ เขาก็เผือกพี่น้องครับ นะฮะ เขาก็เผือกแต่ว่าจะมีคราบสีดำอยู่นิดหน่อยแล้วก็ตรงปลายจมูกเนี่ยฮะมีกระนิดเดียวแต่ว่าที่ลำตัวไม่มีเลยพี่น้องเผือกล้วนๆเลยเผือกแท้ๆแล้วก็ผิวเนี่ยไม่มีกระเลยนะฮะส่วนมากพี่น้องได้เห็นควายเนี่ยถ้าเป็นควายเผือกเนี่ยผิวจะมีกระนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเนียนกริบพี่น้องเนียนกริบเลยนะครับ เอาละครับใครอยากได้ใครสนใจก็เบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตัวนี้ หกหมื่นห้าพัน บาท ครับผม พี่น้องครับถัดมาเป็นอนาคต พ่อพันธุ์คุมฝูงเลยได้เลยครับผมตัวนี้นะฮะ ประวัติครับผม ตัวนี้นะฮะเป็นลูกของ เบิ้มพันล้านครับแต่เสียดายว่า ใบหลอดหายนะครับเนื่องจากว่า ควายคนแก่เขาเลี้ยงนะฮะไม่ได้เก็บเอกสารไม่ได้อะไรเลยนะครับประวัติมาแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ เพศผู้นะครับผมอายุประมาณสิบเจ็ดเดือน นะครับอายุประมาณสิบเจ็ดเดือนนะฮะ ส่วนสูงเนี่ยวัดแล้วนะครับผมวัดแล้วก่อนที่จะมีการถ่ายทำนะครับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเลยครับท้ายนะครับผม ท้ายหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะฮะ ดูครับ อ่าความใหญ่ความหนาความลึกเนี่ย อนาคตพี่น้องมองไกลๆตัวนี้มาแน่นอนมาเต็มด้วย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเขามีท่อนขาที่ยาวนะครับข้อขาข้อเท้ากีบเนี่ยสวยมากๆนะครับทีนี้มาดูอัตลักษณ์นิดนึงนะครับนี่ฮะ อ่า ดูครับผม ใกล้ๆชัดๆเลยนะครับคอเนี่ยอ่องสองชั้นเลยนะพี่น้องนะครับ เท้านะฮะถุงเท้าสี่ข้างเหมือนกันครับผมถุงเท้าสีขาวกีบสวยมากนะครับกีบสวยมาดูน้ำล่างสักนิดนึงครับผมนี่ฮะ ลึงนะครับลึงของควายเนี่ยจะไม่เหมือนวัวนะพี่น้องนะครับจะไม่มีการย้วยการหย่อนลงมาเลยจะกระชับดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูไข่ครับผม อ่า นี่ นี่ครับ ไข่สองลูกเสมอเป๊ะไม่มีบิดนะครับผมข้อขาข้อเท้าเนี่ย ถือว่าใช้ได้ผ่านหมดทุกอย่างครับดูแผ่นหลังนะครับผม นี่ตัวนี้เชื่องมากเลยนะครับ หนุ่มน้อยสิบเจ็ดเดือนนะครับลูกชายเบิ้มพันล้านนะฮะวันนี้ บอกขายในราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทพี่น้องครับ นะฮะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทมาดูตัวจริงได้นะครับแล้วก็กติกาการซื้อขาย จากช่องพูดจาภาษาวัวนะครับถ้าท่านถูกใจตกลงซื้อ มัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะฮะแล้วก็ วันที่รถมาขึ้นควายวันที่ควายขึ้นรถพร้อมที่จะเดินทางไปส่งหน้าคอกของพี่น้องเนี่ยชำระส่วนที่เหลือพูดจาภาษาวัวไม่มีการเก็บเงินปลายทางครับผมนะฮะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับตัวนี้อนาคตพ่อพันธุ์คุมฝูงนี่ครับ ใบหน้า ยังหล่อเลยนะครับยังโตได้อีกเยอะครับผมยังโตได้อีกเยอะเลยนะฮะ ดูครับเอาให้ดูใกล้ๆเลยนี่ฮะกีบทงกีบเท้าสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะมองภาพ มุมไกลๆคือคืออย่างนี้เลยพี่น้องครับ ตัวนี้ก็ไม่มีกระไม่มีด่างครับผมดำล้วนนะฮะนี่เป็นควาย ที่กำลังถูกพัฒนานะครับวันนี้มีความจำเป็น ในเรื่องของสถานที่เลี้ยงล่ะครับน้ำเนิ้มปลักเปลือกไม่มีที่ให้ให้นอนให้จมเลยนะครับ ก็เลยต้องบอกขายแล้วครับวันนี้นะฮะ ลูกเบิ้มพันล้านครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท โทรเข้ามาครับ เอาละครับพี่น้องครับตัวสุดท้ายวันนี้นะฮะ เป็นควายแคระพี่น้องครับ ควายแคระนะฮะเพศเมียครับผม ตัวนี้อายุน่าจะประมาณสองปีได้แล้วนะครับ ยังไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับผมตัวนี้นะ ยังไม่เคยท้องมาก่อนเลยนะครับ เพศเมียนะครับส่วนสูงก็ ราวๆสัก เมตร สิบเมตรสิบห้าประมาณนั้นพี่น้องนะครับส่วนสูงนะฮะ อ่า ตัวนี้ครบหมดเลยนะครับ มีนิดเดียวคือตรงปากเนี่ยครับถ้าเป็นควายแคระส่วนมากแล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ฮะ นะครับ ฟันล่าง ปากล่างเนี่ยจะยื่นออกมายาวกว่าปากบนนะครับอันนี้เรียนตามตรงครับผมนะฮะแต่ว่าส่วนอื่นเนี่ย สวยใช้ได้เลยพี่น้องนะครับสวยใช้ได้เลยนี่ฮะช่วงท้ายเป็นแบบนี้ครับ อ่านี่ครับ นะฮะใครอยากได้ควายแคระนะครับไป เลี้ยงที่บ้านไปโชว์ ตามร้านกาแฟ ไปโชว์ตามฟาร์มหน้าฟาร์มนะครับตัวนี้นะครับผมราคาขายนะครับผม สองหมื่นห้าพัน บาทครับนะฮะ สองหมื่นห้าพัน บาทยังไม่รวมค่าส่งนะพี่น้องนะ อ่า สองหมื่นห้าพัน บาทเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มครับผม นะฮะยังไม่เคยมีลูกมาก่อนครับเป็นควายสาวครับผม นะฮะเป็นควายสาว ทุกอย่างครบหมดเลยนะครับยกเว้นอย่างที่ผมได้บอกอ่าให้ดูใกล้ๆเป็นแบบนี้ครับเรื่องการกินการกินหญ้ากินฟางกินน้ำกินได้ปกติครับแล้วก็ ตัวของเขาเนี่ยสมบูรณ์มากเลยเนี่ยนะครับนี่ขับถ่ายโชว์เลยครับผมนะครับ แล้วขี้เนี่ยสวยมากพี่น้องนะฮะขี้สวย ขี้วัวขี้ควายนะครับสามารถบ่งชี้ สุขภาพของเขาได้เลยนะครับบางตัวเนี่ยขี้แข็งบางตัวเนี่ยขี้เหลวนะครับพุ่งเป็นน้ำเลยนั่นบ่งบอกว่าสุขภาพไม่ดีครับผมแต่ว่าของคอกนี้ดูนะครับ ขี้สวยมากแสดงว่าควายสุขภาพดีนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้เอาละครับพี่น้องครับช่วงสุดท้ายนะฮะวันนี้สรุปเลยนะครับมีควายทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ราคาผมได้แจ้งไปหมดแล้วนะครับพิกัดอยู่ที่ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมาไม่ถูก สามารถโทรสอบถามเส้นทางตามเบอร์โทรที่ได้ขึ้นให้ได้เลยหรือถ้าอยากจะปิดจบปิดจ็อบเลยก็ยินดีครับผมพูดจาภาษาวัวเป็นสื่อกลางให้วันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ